ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือเพจ Chopper Footballboots นะครับ กลับมาอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เจอกับ Mercurial Vapor สิบเอ็ด นะครับ เอ็ม วี สิบเอ็ด คู่นี้นะครับ ทุกวันนี้นะครับ สภาพมือสองอย่างนี้เนี่ยหายากมากนะครับ ไม่ใช่จะหามาง่ายนะ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างจะนิยมนะครับ และ นักเตะอาชีพส่วนมากจะจะหาไปใช้นะครับ ล่าสุด ผมเห็น ดาวรุ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ อะไรดูเอใส่นะครับ ชอบใส่ตัวนี้มากนะครับ นี่ยิ่งทำให้รองเท้าตัวนี้กลับมาฮิตอีกครั้งนะครับ ผมได้คู่นี้มานะครับ เพิ่งไม่นานมานี้ เป็นตัวนี้เป็นของ คนเกาหลีนะครับ เขาเขาใส่ใช้งานแต่ หลังๆมาเขาเขาเปลี่ยนเปลี่ยนสายนะครับ เขาก็เลย มามาโพสต์ขายนะครับ อันนี้รองเท้าจากเจ้าของจริงเลยนะครับ เป็น บอสเนียหน่วยนะครับ อ่าเนี่ยผมให้ดูเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นขนาดสองเจ็ดศูนย์นะครับ นี่ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ Made in Bosnia นะครับ ดูครับ ดูสภาพ สภาพรองเท้ายังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ยังทรงยังไม่ย้วยเลยนะ นี่ครับ แต่มีตำหนินะครับ คู่นี้ผมจะให้ดูตำหนิ มันมี รอยเขย่งมันเริ่มมานะครับ เป็นโรคประจำของตัวรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่ารองเท้าค่อนข้างอายุ อายุยาวนานแล้ว หลายปีแล้วนะครับ ผมก็เลยทำการ ติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มใสตัวนี้เพื่อกัน นะครับ กันไว้นะครับ แต่มันมีรอยเปิดมาแล้วนะครับ แต่ไม่ไม่มากนะครับ เริ่มนิดเดียวแถวๆนี้ ครับ นี่นี่ตรงนี้จะให้ดูตรงนี้ นี่ครับ จะเป็นร้าวๆอย่างเงี้ยครับ มีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เป็นจุดที่เป็น จุดบกพร่องของตัวนี้เลยนะครับ ที่ชอบชอบปีตรงนี้ แต่ตัวนี้อาการเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ผมเลยปิดปิดกันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ลุกลามนะครับ นี่ผมปิดติดหัวเต็มเลย นะครับ เต็มหน้าเท้าเลยนะครับ ติดรอบไปถึงนี่เลย เนี่ย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สายใช้งานครับ รองเท้ายัง ยังถือว่าใหม่มากเลยนะครับ คู่นี้ใช้งานน้อยมากเนี่ย ดูพื้นดูปุ่มนะครับ ยังเต็มๆอยู่เลยนะครับ นี่ ดูสภาพครับ นี่ ถ้าไม่ติดว่ามีตำหนิไอ้ตรงเนี้ยนะฮะตรงรอยเขย่งตรงเนี้ย เนี่ย ผมให้สภาพได้เก้าเต็มสิบเลยนะครับเก้า เก้าถึงเก้าจุดห้าได้เลยนะครับ เพราะว่า ชิ้นส่วนอื่นเนี่ย ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ soft serve ยัง เนี่ยยังออกไม่หมดเลยนะครับเนี่ย ปกติตัวนี้ถ้าใช้งานหนักๆเนี่ย soft จะไม่เหลือแล้วนะครับจะไม่เหลือตัวหนังสือแล้วเนี่ย อันนี้ยังเหลืออยู่นะครับ จะหายไปตรงเฉพาะส้นเท้าเนี่ย นะครับ มีถุงผ้าให้ด้วยนี่ครับ คู่นี้เป็นขนาด สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ รองเท้าฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับตัวใหม่ตัวเก่านะครับ หากเพื่อนๆสนใจหรือชอบรองเท้าฟุตบอลนะครับก็สามารถ ทักเข้ามา ใน inbox ได้นะครับทั้งใน เพจ Facebook นะครับที่ชื่อ Chopper Footballboots นะครับ มีทั้งใน Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok แล้วก็ใน YouTube นะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ Chopper Footballboots นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู สินค้าตัวล่าสุดของเรานะครับ คลิปต่อไปจะเป็นสินค้าอะไรรองเท้ารุ่นอะไรเพื่อนๆก็ต้องติดตามนะครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เอาไปเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ